สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนโหราศาสตร์กันในหัวข้อ ดวงพญาเทครัวนะคะ ดวงพญาเทครัวนี่เป็นอย่างไร ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะทบทวนเล็กน้อยว่าพญาเทครัวนี่ก็คือผู้ชายนะคะ ที่ มีภรรยานะคะมีภรรยาแล้ว แล้วก็ยังไปได้ พี่สาว หรือน้องสาวของภรรยาด้วยก็ได้นะคะ หรือเอาแม่ยายด้วยอย่างนี้ก็มีนะคะ ก็คือเหมือนกับว่า เหมาหมดนะคะคนใกล้ชิดคนในครอบครัวอะไรเงี้ย แล้วบางคนเนี่ยนะคะหนักไปอีกก็คือเอาลูกสาวตัวเองอีกนะคะอันนี้ก็ไม่เหมาะสมเลยนะคะยิ่งหนักเข้าไปอีกนะคะทีนี้ เขาจะมีกฎเกณฑ์อะไรในการดูในการพิจารณาเนี่ยนะคะ เขาก็ดูอยู่ที่ดาว สองคู่นะคะดาวสองคู่ ดาวคู่แรกก็คือดาวพุธราหู นะคะ แล้วคู่ที่สองก็คือดาวพฤหัสดาวราหู สองคู่นี้ จะเห็นได้ว่า จะมีดาวราหู ประกบเลยนะ <laughs> ดาวราหูสำคัญเลยนะคะที่ในอยู่ในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็มีดาวพุธกับดาวพฤหัส โดยที่ จะอยู่ในภพปุตตะกับภพปัตตนิ ก็โดยที่ปุตตะก็คือภพเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับบุตรหลานหรือว่าความรักใหม่ๆเนี่ยนะคะแล้วก็ปัตตนิก็เป็นภพคู่ครองนั่นเองนะคะ ทีนี้เขาดูอย่างไร เขาดูบอกว่าคนลัคนาราศีอะไรก็ตาม ถ้ามีดาวพุธ ดาวราหู อันนี้คู่ที่หนึ่ง หรือดาวพฤหัสดาวราหู คู่ที่สอง คู่ใดก็ตาม อยู่ในเรือนที่5เรือนที่7เรือนที่5ก็คือเรือนปุตตะ เรือนที่7คือเรือนปัตตนินะคะแก่ลัคนา ก็เข้าตามกฎเกณฑ์แล้วว่าเป็นดวงพญาเทครัวนะคะอันนี้ สำหรับคนที่ลัคนาอะไรก็ตามนะคะ และโดยที่ถ้ามีดาวพุธราหู หรือดาวพฤหัสดาวราหูเนี่ย ถ้าอยู่ในภพปุตตะแล้วเนี่ย อันนี้ฟิกนะคะถ้าอยู่ในปุตตะเนี่ย แล้วมีดาวจันทร์ดาวอังคารดาวศุกร์ ร่วม อยู่ในภพปุตตะแล้ว อันนี้จะเด่นชัดยิ่งขึ้นเลยว่าเจ้าชะตานั้น ได้เอาลูกตัวเองเนี่ยมาเป็นเมียด้วยก็คือเอาลูกสาวตัวเองเนี่ย มาเป็นเมียด้วยอีกคนนะคะอันนี้ก็เป็นกฎเกณฑ์หนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะถ้า เรามีคนใกล้ชิดมีดวงชะตาแบบนี้เนี่ย เราจะต้อง คอยดูแลนะคะบุตรหลานที่เป็นลูกสาวที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะอันเนี้ยสำคัญนะคะ ทีนี้ เขามองเห็นว่าจะมีสองลัคนาเนี่ยนะคะที่ว่าอาจจะ เด่นชัดแล้วก็อาจจะเกิดขึ้นบ่อยนะคะ เขาก็เลยเขียนไว้ว่า คนที่ลัคนาราศีมีนกับคนลัคนาราศีกันเนี่ยนะคะ โดยที่คนลัคนาราศีมีนเนี่ยนะคะ เขาพิจารณาอยู่ที่ดาวพุธกับดาวราหู นะคะดาวพุธกับดาวราหู ว่าคนลัคนาราศีมีนเนี่ย ถ้ามีดาวพุธกับดาวราหูเนี่ยอยู่ในเรือนปุตตะ เรือนปุตตะก็คืออยู่ในราศีกรกฎนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีมีนแล้วก็อยู่ในเรือนปัตตนิ เรือนปัตตนิก็คือราศีกัน ก็คือคนลัคนาราศีมีนเนี่ยจะมีดาวพุธราหูอยู่ใน เรือนปุตตะก็ได้หรือว่าอยู่ในเรือนปัตตนิก็ได้เนี่ย ข้อใดข้อหนึ่งก็ได้อันเนี้ยเข้ากฎเกณฑ์เลยว่าเป็นดวงชะตาพญาเทครัวชัดๆเลยนะคะ ส่วนอีกลัคนาหนึ่งก็คือคนลัคนาราศีกัน นะคะ คนลัคนาราศีกันก็เช่นกัน คนราศีกันนี้เขาไม่ได้ดูที่ดาวพุธราหู เขาไปดูที่ดาวพฤหัสดาวราหู ก็แปลกดีนะคะแต่ว่าเขาก็เขียนไว้นะคะว่า คนราศีกันเนี่ยถ้ามีดาวพฤหัสดาวราหูเนี่ยนะคะ อยู่ในเรือน ที่5เรือนที่7ก็คืออยู่ในเรือนปุตตะ เรือนปัตตนินั่นเองนะคะก็อยู่ในเรือนคล้ายๆกันเนี่ยแต่ว่าเป็นดาวพฤหัสดาวราหูเนี่ย ถ้ามี เรือนใดเรือนหนึ่งก็ตามที่มีดาวคู่นี้อยู่ ต้องเป็นพฤหัสราหูนะคะคนราศีกันเนี่ย จะส่งผลชัดเจนเลยว่าเป็นดวงชะตาพญาเทครัวนะคะ อันนี้ เขามองเห็น ก็เป็นสิ่งที่ ไม่ค่อยอยากให้เกิดนะคะเพราะว่า รู้สึกว่ามันก็บั่นทอนจิตใจนะคะแล้วก็เป็น อะไรที่ทำให้คนในครอบครัว มันบอบช้ำอะนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าสมมติว่าเราดูดวงลูกดวงเราแล้วเป็นแบบนี้นะคะก็ต้องหาวิธีในการเตือนนะคะถ้าสมมติว่ายังไม่เกิดเรื่องนะคะแต่ถ้าเราทราบแล้วว่าเขาเกิดเรื่องแล้ว อันนั้นก็ ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเราไม่ทราบเรารู้ว่าเขายังโอเคอยู่เขายังไม่เกิดเรื่องราวก็ต้องหาวิธีเตือนทางอ้อมนะคะแล้วคนใกล้ชิดก็สำคัญเหมือนกัน ต้อง คอยดูแลซึ่งกันและกันดูแล ลูกหลานดูแล ญาติพี่น้องที่เป็นผู้หญิงนะคะต้องระมัดระวังแล้วก็คอยเตือนสติดวงชะตาเจ้าชะตาแบบนี้นะคะ ให้เขาอยู่ในศีลในธรรมนะคะก็คิดว่า ก็จะสามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะที่จะไม่เกิดแบบนี้ขึ้นในครอบครัวนะคะก็เราก็ฟังไว้นะคะว่าเป็นกฎเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่น่าสนใจ แล้วก็น่าศึกษานะคะก็ฟังไว้ประดับความรู้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับทุกท่านก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีสติในการดำรงชีวิตนะคะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้แคล้วคลาดจากโรคระบาดนะคะอย่าลืมไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากันนะคะแล้วชีวิตของท่านก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะเพราะว่าเรามีสติแล้วเราก็จะเกิดปัญญานะคะแล้วก็จะทำอะไรได้ ดีขึ้นชัดเจนแล้วก็ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วค่ะสวัสดีค่ะ